สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Infinix Hot เก้า มือถือที่เปิดตัวมาใหม่พร้อมดีไซน์เจาะรูมุมซ้ายบน พร้อมแบตเตอรี่สุดอึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ในงบประมาณเริ่มต้นเพียง สามพัน นิดๆ สวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับการแนะนำมือถือกับตัว Infinix Hot เก้า ครับ มือถือรุ่นใหม่จากทางค่าย Infinix ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะตั้งตารอคอยต่อจากตัว Hot แปด นะครับ ซึ่งตัว Hot แปด เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมาก แล้วก็โอ้โหขายดีเทน้ำเทท่ามากฮะ ก็เลยทำให้รอบนี้ Hot เก้า ครับโอ้โหจัดเต็มไม่แพ้กับ Hot แปด เลยครับ ส่วนในด้านสเปคจะมีอะไรน่าสนใจยังไงอะไรแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าที่เรื่องแรกครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ โดย Infinix Hot เก้า ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus ครับ พร้อมหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยจะเลือกใช้เป็นตัว Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกติอยู่นะครับ ไม่ใช่ Type C นะ ส่วนแจ็ครูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซิมเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ Micro เอส ดี Card ได้ สามารถเลือกใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ถือว่าเบามากนะครับ เหมาะกับการพกพามากๆครับผม แล้วก็ในด้านการดีไซน์หลายๆคนสังเกตเนี่ย เอาจริงๆมันเหมือนกับมือถือในงบประมาณ rate เจ็ดแปดพัน บาทที่เราคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตากันมากๆครับ เพราะรอบนี้ Hot เก้า ครับจัดเต็มในด้านของสเปค แล้วก็การดีไซน์มากๆ เพราะว่าตัวการดีไซน์กล้องหน้าหรือแบบหน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบเจาะรูไว้มุมซ้ายบน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกับหลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับที่เปิดตัวมาล่าสุด แล้วก็การดีไซน์วัสดุตัวเครื่องเนี่ยก็ดูดีดูพรีเมียมมากๆเลยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะเห็นได้ว่ารุ่นนี้จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยในงบ สามพันห้าร้อย คุณได้สแกนลายนิ้วมืออีกด้วยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากรุ่นนี้นะครับ ส่วนว่าจะเร็วไหมอะไรยังไงไหมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนมาดูในเรื่องของการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จัดเต็มกับการรันด้วย Android สิบ ในงบ สามพันห้าร้อย น่าจะเป็นรุ่นแรกๆครับที่รันด้วย Android สิบ แล้วก็เลือกใช้เป็น ซี พี ยู Helio เอ ยี่สิบสอง Octa Core ครับ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และมาพร้อม จี พี ยู เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ในด้านความเร็วเนี่ยจะลักษณะให้คล้ายกับตัวเดิมเลยครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่แค่เพิ่มเติมความเร็วขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองครับ ให้สามารถใช้งานได้ลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบดูดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แรงมากขึ้นกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ส่วนทีนี้มาดูในเรื่องของแรมครับ ตัวนี้ให้มาที่ สี่ กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ย้ำอีกรอบนึงว่ารอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เอาย้ำอีกรอบนึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แถมครับยังสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ สอง องร้อยห้าสิบหก กิกอีกต่างหากครับ คือจุดเด่นๆของรุ่นนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของแรมกับรอมครับที่จัดเต็มมากๆ คือแบบโห Infinix รอบนี้จัดเต็มคือจัดเต็มจริงๆอะนะฮะ ส่วนถ้าว่ามันจะแบบเออเปิดตัวในไทยในงบประมาณไหน คือถ้าเปิดตัวในงบประมาณ สี่พัน ต้นๆ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วอะแต่การให้ ซี พี ยู มาแบบนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่การที่ได้รอมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในงบ สี่พัน ต้นๆ จะน่าสนใจมากนะครับ แต่ถ้าว่าตัวนี้เปิดตัวในงบ สามพันเก้าร้อย อย่างนี้เนี่ยหรือแบบ สามพันห้าร้อย เนี่ยโอ้โห ตายกันทั้งแถบฮะ <laughs> ส่วนมาดูในเรื่องของกล้องครับ ทีนี้รุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด สาม เลนครับ สาม ตัว ตัว main หลักครับ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกมากับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล มี macro มาให้ด้วยนะครับ ย้ำอีกรอบนึงว่ามี macro มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปถ่ายรูปที่อาจจะมุมใกล้ๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นถ่ายสารคดีมดอะไรแบบนี้เนี่ยเล็กๆนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็มีเลนส์ที่เป็นแบบเซนเซอร์นะครับ จะเรียกว่าเซนเซอร์ก็ได้นะครับ Low Light Sensor ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการที่แบบเวลาถ่ายกลางคืนนะฮะ เป็น คิว วี จี เอ นะครับ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับแบบเวลาแบบแสงไม่มีก็ใช้ตัวเซนเซอร์นี้ช่วยในด้านของการปรับแสงให้เพิ่มมากขึ้นเวลาถ่ายโหมดกลางคืนนะครับ คือเอาง่ายๆในงบนี้เนี่ยมีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนการถ่ายวิดีโอก็ rate ปกติครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ แปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถถ่ายกล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ได้เช่นกัน ทีนี้ครับจุดเด่นที่เราไม่พูดก็คงจะไม่ได้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จัดเต็มกับแบตเตอรี่ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งถือว่าจุใจมากๆ เหมาะกับคนที่อาจจะเอาไปใช้งานทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งการใช้งานสื่อโซเชียลหรือเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆในงบนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายตัวที่เล่นเกมได้ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะ เพราะว่าแรมรอมเนี่ยสูงมาก คือสูงจริงๆอะนะฮะ ส่วนมาดูในเรื่องของราคาครับ ตัว Hot เก้า ตัวนี้เปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียครับ เจาะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปียจ้ะ <laughs> ไม่ใช่บาทนะ <laughs> หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าเออในงบประมาณนี้ก็จัดเต็มกับแรมรอมนะ แต่อาจจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันกับรุ่นอื่นๆในงบประมาณเดียวกัน ยังไงก็ไปลองตัดสินใจดูกันได้ก่อนที่รุ่นนี้จะเข้าไทยนะครับ ส่วนถ้าว่ารุ่นนี้จะมีโอกาสเข้าไทยไหมผ่านกสทชอะไรยังไง เดี๋ยวทางเราจะแจ้งขึ้นไปเรื่อยๆในแถบชุมชนยังไงเข้าไปดูกันได้เรื่อยๆนะครับ หรือเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม หรือ Facebook Fanpage ZIXZESTER นะครับ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย